ซื้อมาตัวเดียวคือมา test ดูก่อนว่ามันใช้ดีไหมอะไรเงี้ย แล้วก็พอนั่นเราก็ค่อยสั่ง
หมาหนู
อย่าเพิ่งงับดิมันไม่ซักเลยเนี่ย
อืมระวังอย่าให้ไอ้นั่นนะ
แต่ก็ยังไม่ มัน
เขาไม่ซักหรอกมันเป็นเครื่องอยู่ข้างใน
มันไม่ซัก มันมีเครื่องอ่ะ ต้องซักยังไงอ่ะ ซักแต่หัวมัน
มันซักไม่ได้เลย
ต้องปัดเดี๋ยวเอาแปรงปัดปัดปัด
ใช้แปรงจุ่มน้ำปัดเอา
แปรงแปรงไอ้ไอ้เนี่ยแปรง
แปรงแปรงสีฟันอะ
เอ่อแปรงปัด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 
จุ่มน้ำแล้วก็ปัด
อันนี้มัน
แปรงไอ้ไอ้
ปัดเอา
อันนี้มันติดติดยี่ห้อมาไหม
นี่ก็ได้แปรงอ่อนๆน่ะ
เอาแบบนี้ก็เอามาขายใช่ไหมเออแบบนี้น่าน่าน่าเอามาขายนะจอยแบบเนี้ย
อ๋อ
มัน
ก็
เป็น
ดูก่อนว่าจะเอามาขาย
เป็นเหมือนของเด็กอยู่
ยังไง
ไอ้พวกโมบายนะที่ติดไว้กับเตียงอะนะ
แล้วอะ เพราะว่าเพราะว่าไอ้ร้านตุ๊กตามัน
โมบายแพงมากเลย
เนี่ย
มันมันไม่มีแล้วแบบนี้
จอยไปหาข้าวมากิน
ก็ข้างบนน่ะ หนูซื้อมานี่ข้างบนมันตัวละเจ็ดแปดร้อยเอ๊ะแบบเนี้ยที่ขายบนเดอะมอลล์ ตัวละพัน
จะมองอะไรก็แพงทั้งนั้นแหละ อันนี้ซื้อมาตัวเท่าไหร่นะ
เราเราซื้อมาค้าค้าแบบมือเวลาเขาเข้าร้านเราเขาจะได้ครบทุกอย่างไงใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปดูก่อนร้านเริ่มไม่พอแล้ว เขาบอกว่าคุณใจเอาห้องเพิ่มไหมคะ
โอ
ทำไม้มันเยอะเกิน
แค่นั้นก็พอละจอยเอ้ย
ที่เสนอไปอ่ะคือมันมันเต็มร้านแล้วมันไม่มีที่วางแล้ว
มันเยอะ
เยอะจริงๆก็เดี๋ยวต้องจับอะว่า
เราก็สลับเอา สลับ เอาไว้สลับเอา
จับอย่างอะว่า เออ เอาอย่างนี้อย่างนี้
เพราะว่าเพราะว่าตามจริงอ่ะของของอย่างอย่าง
ขายอย่างตุน
จอยก็ต้องมีแคตตาล็อก
พวกเนี้ย มันจอย
ไว้เพิ่มเพราะว่าของอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย
อันนี้นี่ นี่เดี๋ยวมีแคตตาล็อกพวกนี้พี่แหม่ม
จอยเรา จอยเราเน้นแบบว่า ขายแบบว่ามีมีสามชิ้น
พี่แหม่มไปกี่